บรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครสสในสนามเลือกตั้ง ห้าสี่ ทุกพื้นที่ยิ่งใกล้วันเข้าคูหาหย่อนบัตรเลือกตั้งยิ่งเริ่มคึกคักผู้สมัครและลูกทีมแต่ละคนต่างพากันออกหาเสียงกันอย่างหนักโดยเฉพาะพรรคขนาดใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยที่ต่างงัดกลเม็ดในการหาเสียงเพื่อหวังเรียกความไว้วางใจจากประชาชนลงคะแนนให้ เริ่มจากหัวเรือใหญ่อย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เร่งทำการบ้านตื่นเช้านอนดึกลงพื้นที่ตระเวนพบพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนตามตลาดหลายแห่งตั้งแต่เช้าตรู่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยชูนโยบายแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงและประเด็นเลือกยิ่งลักษณ์จะทำให้พันตำรวจโททักษิณได้กลับมา ส่วนช่วงสายและช่วงกลางวันก็จะเน้นการเข้าถึงประชาชนแบบเคาะประตูบ้านพร้อมใช้รถประชาสัมพันธ์ไปตามชุมชนต่างๆสำหรับยุทธศาสตร์เน้นใช้การตลาดนำการเมืองภาพหวือหวาของยิ่งลักษณ์ที่เดินตามรอยการเปิดตัวของพันตำรวจโททักษิณที่ต้องการสื่อสามภาพคือภาพนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จภาพติดดินและภาพครอบครัวอบอุ่นโดยเป็นภาพพรรคของคนจนซึ่งการเดินสายปราศัยตามที่ต่างๆใช้ยุทธศาสตร์ปูแดงก็จะเน้นจังหวัดที่เป็นยุทธศาสตร์ฐานเสียงเหนียวแน่นเช่นจังหวัดเมืองหลวงของตระกูลชินวัตรอย่างเชียงใหม่และจังหวัดเมืองหลวงของคนเสื้อแดงที่อุดรธานี ขณะที่การจัดทัพของพรรคเพื่อไทยแบ่งเป็นสามทีมใหญ่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงดูแลภาคตะวันออกเฉียงเหนือพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยภาคกลางและภาคเหนือนายณัฐวุฒิใสเกลือภาคใต้ทั้งหมดร่วมทำงานกับชุดในแต่ละพื้นที่และชุดส่วนกลางที่ดูแลโดยปลอดประสบสุรัสวดีที่ระบุว่าช่วงปลายการหาเสียงพรรคจะมีนโยบายเฉพาะที่เหมาะกับแต่ละพื้นที่
จะพยายามสะท้อนนะว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่านั่นคือปัญหานะที่แล้วก็จะเป็นโมเดลในการแก้ต่อไป ก็จะมีอีเวนต์นะฮะก็คืออีเวนต์นี่คือนโยบายเฉพาะ นะครับเช่นนโยบายการพัฒนาชนบท นะฮะขจัดความยากจนเงี้ยนะหรือนโยบายเรื่องปราบยาเสพติดเงี้ยนะฮะหรือนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะอะไรทำนองนี้นะอีก ห้าหก นโยบายซึ่งซึ่งอีเวนต์หรือนโยบายเฉพาะเนี่ยซึ่งเป็นเป็นนโยบายระดับชาติ คุณยิ่งลักษณ์จะเป็นคนนำเองเลย
ส่วนพื้นที่เป้าหมายที่พรรคเพื่อไทยยังต้องทำการบ้านอย่างหนักคือพื้นที่ภาคใต้เพราะยังจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจและให้ความช่วยเหลือกับคนในพื้นที่
เห็นว่ามีศักยภาพในการที่ต้องพัฒนาเท่ากับว่าเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ ต้องได้รับความช่วยเหลือนะฮะยังถึงแม้ว่าคนใต้โดยเฉลี่ยจะ มีฐานะดีกว่านะฮะแต่ต้องทำให้มีฐานะดีกว่านั้นขึ้นไปอีกนะฮะ เรื่องการท่องเที่ยวก็ดีนะฮะเรื่องแลนด์บริดจ์ก็ดีแม้ว่าประชาธิปัตย์บอกไม่ทำแล้วแต่เราเห็นกับว่าเป็นควรทำแต่การทำแลนด์บริดจ์ของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นการทำเพื่อเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของภาคใต้โดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมและก็ไม่กระทบขนบธรรมเนียมประเพณีใดๆของคนใต้เลย
ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยตลอดกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมายังคงมุ่งเน้นเจาะพื้นที่ฐานเสียงของเพื่อไทยอย่างพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเนื่องจากมีการลงพื้นที่ถึงสองครั้งเพื่อเรียกคะแนนนิยมและเช็คฐานเสียงเนื่องจากมีตัวเลขที่นั่งกว่าสองร้อยเสียงซึ่งมีผลในการใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งและสามารถตั้งรัฐบาลได้ง่ายขึ้นดังนั้นจึงต้องติดตามว่ายุทธศาสตร์หาเสียงที่เดินตามรอยอดีตนายกรัฐมนตรีจะประสบความสำเร็จเหมือนในอดีตหรือไม่ ดวงพรมโนแจม Voice ที วี รายงาน